สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงนะคะ ทั่วไปนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงินความรัก สุขภาพโชคลาภโดยรวมนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมค่ะ ก็วันที่ของเราแบ่งตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วก็เป็นการดูดวงนะคะ ให้กับคนจำนวนมากๆเลยที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้ว ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ยังไงก็ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ไหนที่ไม่ใช่ไม่ชอบยังไงก็ข้ามไปนะคะ ไม่ต้องซีเรียสผ่านไปไม่ต้องดูนะคะ ก็ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนกันยายนนี้นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงกันบ้างค่ะ ราศีพิจิกช่วงนี้เครียดนะคะ รู้สึกเครียดนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินมาก่อนเลยนะคะอันดับหนึ่งนะคะ เพราะว่ารายจ่ายเยอะ รายจ่ายหลายทาง หรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะมีการช่วยเหลือคนอื่นนะคะ มันก็เลยทำให้เสียเงินก้อน เสียเงินที่ สะสมมานะคะ บางคนมีโครงการจะทำนู่นนี่นั่น ซื้อนู่นนี่นั่น มันก็เลยรู้สึกว่าช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเป็นอะไรที่หนักในเรื่องของการเงินของชาวราศีพิจิก บางครั้งเหมือนกับรายจ่ายมากกว่ารายรับด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องเซฟเงินเยอะๆหน่อยนะคะ ไหนที่ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งไปคิดหรืออย่าเพิ่งไปซื้อนะคะ เรามาดูนะคะว่าการเงินเป็นอย่างไรนะคะ การเงินมีแนวโน้มที่จะติดขัดนะคะ แต่ว่า ก็ไม่ได้แย่นะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่ทำงาน แล้วเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่ง ไม่หยุดนิ่งนะคะ ก็คือสามารถที่จะหาหมุนไปได้นะคะ บางคนมีหนี้นะคะที่ก้อนใหญ่ที่จะใช้จ่ายนะคะ หรือใช้ในเดือนกันยายนนี้ คิดแล้วคิดอีกจะหาที่ไหนนะคะ จะหาทันไหมนู่นนี่นั่น แต่ในที่สุดแล้วก็สามารถ ถ้าไม่มีจริงๆนะก็สามารถหยิบยืมหรือสามารถที่จะหามาได้จนได้ใช้หนี้อะไรเงี้ยนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ คือสามารถแก้ไขผ่านไปได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินไว้มากๆนะคะ อาจจะมีการเงินติดขัดได้ เพราะรายจ่ายจะเยอะกว่ารายรับในช่วงกันยายนนี้ ถ้าใครที่ทำงานแค่อย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าใครที่มีรายได้เสริมนู่นนี่นั่นเข้ามาก็จะสามารถช่วยได้ในช่วงกันยายนนี้นะคะ รายได้เสริมอาจจะได้เยอะกว่ารายได้ประจำนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้ถึงขัดสนหรือลำบากมากๆนะคะ ถึงแม้ไม่มีก็หามาได้ ก็มีคนให้ยืมอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่พ่อแม่นะคะ หรือเป็นเพศชายนะคะ เพื่อนผู้ชายหรือแม้กระทั่ง การกู้ยืมนะคะได้นะคะสามารถผ่านไปได้เนาะในเรื่องของการเงินแต่อาจจะต้องเซฟเงินนิดหนึ่งนะในที่ไม่จำเป็นก็ ข้ามไปก่อนนะคะเพราะว่าคุณอาจจะเครียดในเรื่องของการเงินในช่วงกันยายนนี้ค่ะในเรื่องของการงานนะคะการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้ แย่นะคะแล้วก็ไม่ได้ดีพุ่งนะคะเพราะว่าการงานเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงทรงๆหรือไม่ค่อย จะเด่นสักเท่าไหร่นะคะสมมุติว่าใครที่ทำงานที่มี OT เนี่ยช่วงนี้ก็จะไม่มีนะคะจะได้แต่เงินเดือนอะไรเงี้ยแต่ก็งานการงานก็คือสามารถ ทำผ่านไปได้ถ้ามีปัญหาอุปสรรคคล้ายๆการเงินนั่นแหละนะคะแต่มันจะเป็นในลักษณะของไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงในช่วงกันยายนนี้ของการงานนะคะมันก็เลยดูเหมือนกับ ทำงานแบบเฉยๆช้าๆนะคะไปวันๆอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็นลักษณะนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยก็คิดอยากจะทำงานรายได้เสริมทำอย่างอื่นนู่นนี่นั่นเพราะว่า รายรับแต่การทำงานมันไม่พอกับรายจ่ายที่เราจะ ภาระที่เราต้องใช้ต้องจ่ายนะคะดูแล้วเครียดทั้งการงานการเงินเลยในช่วงกันยายนนี้ไม่ต้องคิดมากนะคะเดี๋ยวก็ผ่านไปได้นะคะแล้วก็ใครที่อยากออกจากงานในช่วงนี้อย่าพึ่งดีกว่านะคะเพราะว่าดูแล้วถ้าเป็นอย่างนี้นะคะถ้าออกจากงานก็จะยิ่งแย่นะคะเพราะว่าการเงินก็จะแย่ไปด้วยนะคะให้รอไปก่อนสัก เดือน2เดือนนะคะจะดีกว่านะคะพฤศจิกาลองดูนะคะพฤศจิกาหรือบางคนอาจจะต้องอดทนทำไปถึงปีใหม่เลยนะคะจะดีกว่าเพราะว่า4เดือน5เดือนจะดีมากๆแต่ถ้าออกในช่วงนี้ก็ อาจจะต้องรองานนานหรือไม่ได้งานเลยนะคะจะเป็นลักษณะนี้เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับคนที่ว่างงานเนี่ยรองานอยู่ก็ยังไม่ได้นะคะในช่วงกันยายนนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของ การงานการเงินไปแล้วมาดูในเรื่องของความรักนะคะ ความรักคนโสดนะคะก็มีแนวโน้มคน ใหม่ๆเข้ามาอาจจะเป็นคนที่รุ่นราวคราวเดียวหรืออายุน้อยกว่านะคะเข้ามาขายขนมจีบแต่ก็ต้องดูดีๆนะคะเพราะว่าเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วแล้วเขาอาจจะเป็นช่วงที่ทะเลาะกันนะคะช่วงทะเลาะกันหรือเลิกกันแล้วแต่ยังไม่เด็ดขาดนะคะแต่ถ้าใครที่ไปเจอคนที่โสดจริงๆก็ นะคะต้องใช้ระยะเวลาพูดคุยกันนิดนึงนะคะคบได้ค่ะแต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะเพราะว่าดูแล้วเหมือนเขาจะเข้ามาเหมือนกับ ฝ่ายเพื่อเป็นทางเลือกนะคะเหมือนเขามีอยู่แล้วแต่เขาเหมือนกับหาคนใหม่ที่จะเลือกให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยนะคะแต่ถ้าเขาไม่ชอบเรานะคะเขาก็อาจจะไม่ได้สานสัมพันธ์ต่ออะไรเงี้ยจะเป็นลักษณะนี้นะคะก็เพราะฉะนั้นแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปลองเปิดใจดูนะคะคนคนนี้เขาจะมีลักษณะของคนรูปร่างดีหน้าตาดีแล้วก็เป็นคนผอมบางนะคะไม่ได้อ้วนอวบนะคนรูปร่างสันทัดหรือโป่งด้วยซ้ำแต่จะค่อนข้างผอมนะคะไม่ว่าเป็นเพศไหนก็ตามเพศหญิงเพศชายลักษณะคล้ายๆกันนะคะสูงโปร่งอย่างเงี้ยนะคะขาวนะคะรูปร่างหน้าตาดีนะคะหน้ารูปไข่นะคะหรือหน้ายาวๆก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วโทษทีกับคนที่มีคู่แล้วนะคะที่คบหากันอยู่เป็นแฟนกันอยู่ช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้แย่แต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของการ งอนหรือปัญหาเก่าๆจะเข้ามานะคะแต่ถ้าในใครที่ไม่มีปัญหากันก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะช่วงนี้อาจจะอารมณ์หงุดหงิดง่ายนะคะจะเป็นที่เราก็ได้นะคะคิดอยากจะเงียบก็เงียบไม่พูดก็ไม่พูดอะไรเงี้ยนะคะเหมือนกับเอาแต่ใจนะคะในช่วงนี้หรืออาจจะเป็นอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะหลายอารมณ์ในวันเดียวกันอะไรเงี้ยนะคะวันนี้ดีวันพรุ่งนี้อาจจะ โกรธอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะนี้นะคะต้องระมัดระวังนะเพราะว่าคนรักอาจจะเบื่อได้หรืออาจจะมีปัญหาทะเลาะกันได้งอนกันได้นะคะแต่ถ้าใครดีอยู่แล้วก็พยายามนะคะ อย่าเอาแต่ใจหรืออย่าพยายามใช้อารมณ์ในช่วงนี้เพราะมีเกณฑ์ทะเลาะกันนะคะแต่ความรักก็ยังไปต่อได้นะคะสำหรับคนที่คบหากันอยู่เป็นแฟนกันอยู่แต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ แปรปรวนนะคะช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนนะคะแล้วก็ในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วบ้างนะคะที่อยู่ด้วยกันนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เหมือนเครียดๆเนาะเงียบๆนะคะใส่กันเพราะว่าอาจจะต่างคนต่างทำงานก็ได้ต่างคนต่างเหนื่อยต่างคนต่างซีเรียสในเรื่องของใช้ความคิดบางคนคิดเรื่องงานเยอะบางคนคิดเรื่อง วางแผนนะคะการ ใช้จ่ายนะคะเงินอะไรเงี้ยนะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าช่วงเนี้ยไม่ได้แย่นะไม่ได้ทะเลาะกันบางครั้งก็เหมือนเงียบใส่กันแล้วก็ไม่คุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะนี้ของราศีพิจิกเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่เหมือนกับบางครั้งอยู่คนละมุมบ้านนะคะที่อยู่ด้วยกันก็จริงแต่เหมือนกับอยู่คนละมุมเหมือนไม่ได้คุยกันนะคะบางครั้งถ้าไม่มีเรื่องที่จะปรึกษากันก็ไม่ได้คุยกันเลยแต่ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะจะเป็นลักษณะนี้หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะ มีสังคมนะคะช่วงนี้บ่อยไปคบเพื่อนบ่อยออกไปหาเพื่อนบ่อยอาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะคะหรืออาจเป็นคู่ของราศีพิจิกก็ได้นะคะมันก็เลยเหมือนกับว่า มันไม่ได้ไปด้วยกันมันก็เลยมันไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นช่วงเหมือนจริงๆห่างกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าอยู่ด้วยกันบางคนก็อาจจะ ไปทำงานต่างที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะก็จะเป็นเหมือนลักษณะของเครียดแต่ก็ไม่ได้ว่าโกรธกันแต่เป็นสถานการณ์เท่านั้นนะคะแต่ก็ถือว่ายังดีอยู่สำหรับคนที่มีคู่แต่งงานแล้วแต่ในเรื่องของการที่ ใครที่รอคอยบุตรอยู่ก็ต้องรออยู่นะคะยังไม่มีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์ในช่วงนี้เนาะราศีพิจิกก็อาจจะไม่มีเวลาให้กันด้วยนั่นแหละนะคะก็คืออาจจะหาเวลาไปเที่ยวกันบ้างหรืออยู่ด้วยกันบ้างสวีทกันบ้างนะคะก็จะดีนะคะเปลี่ยนสถานที่บ้างอะไรเงี้ยนะคะ ก็ยังต้องรออยู่นะคะสำหรับใครที่อยากมีบุตรเนาะ แล้วก็ในส่วนของโชคลาภนะคะราศีพิจิกโชคลาภมีนะแต่อาจจะไม่ได้เยอะแต่ได้บ่อยนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะถูกหวยบ่อยแต่ถูกทีละนิดละหน่อยอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะนั้นแล้วก็เป็นดวงที่ ดวงที่ไม่ได้ตกยากนะคะในเรื่องของการเงินหรือโชคลาภเนี่ยจะคอยเข้ามาเป็นระยะระยะนะคะการเงินก็ถือว่าไม่ได้แย่นะคะถึงแม้ไม่มีก็จะหามาได้ในแต่ละช่วงของเดือน ราศีพิจิกแล้วในเดือนเนี้ยก็เช่นกันนะคะถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินเดี๋ยวก็ผ่านไปได้ค่ะนะคะมีคนคอยช่วยเหลือหรือมีทางออกนะคะอยู่แล้วนะคุณหาทางออกได้อยู่แล้วเพราะว่าราศีพิจิกเป็นราศีที่เก่งแล้วก็ขยันคนหนึ่งนะคะขยันหางานขยันทำเงินอะไรเงี้ยนะคะเป็นคนที่มีอนาคตไกลคนหนึ่งสำหรับชาวราศีพิจิกนะค่ะแล้วก็ในส่วนของสุขภาพนะแต่สุขภาพต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะจะไม่สบายได้ในช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นไข้หวัดนะคะหรือภูมิแพ้ต่างๆก็ได้เช่นกันนะคะในช่วงกันยายนนี้สำหรับชาวราศีพิจิกเนาะค่ะ ดวงโดยรวมก็ถือว่า ไม่ได้แย่นะคะก็ยังทรงๆอยู่ยังไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะคะแต่ก็ถือว่าจะผ่านไปได้ก็รอดูเดือนหน้านะคะว่าจะเป็นอย่างไรเนาะค่ะสำหรับราศีพิจิกนะคะเดือนกันยายนนี้ก็จะประมาณนี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ